KT คนลุยสวนสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอัปเดตนะครับ ปลูกข้าวนะครับด้วยเครื่องหยอดข้าวเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาติดตามผลงานนะครับหลังปลูกไปประมาณ 3 เดือนนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูผลผลิตว่าจะออกดอกออกรวงดีแค่ไหนนะครับ ครับผมไปดูกันครับ ครับนี่นะครับเป็นข้าวกข85นะครับผม ก็ หลังจากที่ใช้เครื่องหยอดข้าวโพดนะครับมาหยอด เป็นหลุมเป็นหลุมนะครับ จะขึ้นมาในลักษณะเป็นกออย่างนี้นะครับเหมือนนาดำนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดู ว่า จะ ติดผลผลิตดีแค่ไหนนะครับ ก็เหมือนนาดำเลยนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะครับ ข้าวก็เริ่มออกรวงนะครับ รวงใหญ่ดีนะครับผม สวยงามนะครับเหมือนนาดำเป๊ะเลยนะครับผม ท่านไหนที่ได้ดูคลิปที่ผมทำคลิปหยอดไปนะครับเป็นคลิป ครั้งแรกนะครับ ลองไปหาชมได้นะครับผม ก็ข้าวดีดก็ไม่มีนะครับ ข้าวดีดไม่มีถือว่าดีมากนะครับ ยังออกไม่หมดนะครับกำลังทยอยออกเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เหมือนนาดำตรงไหนที่ไม่ขึ้นก็ เอามาซ่อมแซมเอานะครับ ตอนขึ้นเป็นใหม่ๆเป็นแถวดีมากนะครับ เนื้อที่ตรงนี้ ประมาณ2 ไร่นะครับ ที่ผมหยอดไปนะครับ เดิมทีผมปลูกข้าวโพด ทีนี้น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมผมก็เลย ตัดสินใจเอาข้าวมาหยอดซะเลยนะครับ ก็ปรากฏว่า เป็นที่น่าพอใจนะครับ นี่ไม่ใช่นาหว่านนะครับเป็นนาหยอด ด้วยเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ เพิ่งจะเติมน้ำไปเมื่อวานนะครับ รอบนี้ก็น่าจะพอนะครับน่าจะ ปล่อยให้ข้าวแห้งนะครับ ดูให้ดูรวงข้าวนะครับ โอ้รวงใหญ่สวยมากเลยครับ ขึ้นเหมือนนาดำเป๊ะเลยครับ ลองดูครับลองทำดูนะครับใครที่มีเนื้อที่น้อยๆลองทำดูนะครับ นี่นะครับรวงใหญ่นะครับ เป็นกข85นะครับ ไม่ต่างอะไรกับดำเลยครับ โรคเพลี้ยอะไรก็ไม่ค่อยมีนะครับดูแลง่ายนะครับ ไม่เหมือนนาหวานนะครับผมลองทำมาแล้วนาหวานครับ เพลี้ยไฟ เยอะมากนาหวานนะครับ ครับบริเวณนี้เป็น บริเวณที่ผมซ่อมนะครับก็คือ ข้าวไม่ค่อยขึ้นก็ได้ถอนมาปลูกนะ ก็เลยออกรวงช้ากว่าเขาสักนิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่า ออกดีนะครับ ครับเดิมทีผมเดินสายน้ำหยดนะครับ ปลูกข้าวโพดด้วยสายน้ำหยดทีนี้ฝนมาน้ำท่วม ก็เลยหยอดข้าวนะครับหยอดข้าวก็รื้อท่อหรือสายน้ำหยดออก แบบนี้ครับ ครับเสร็จชุดนี้แล้วผมกะว่าจะ ถ้าฝนไม่ดี ก็จะปลูกข้าวโพดนะครับถ้าฝนดีก็ จะทำนาหยอดต่อไปนะครับ ลองไปดูคลิป ผมลงคลิปแรกไปนะครับ คลิปแรกจะทำตั้งแต่เริ่มหยอดให้ดูกันเลยนะครับ ทีนี้ก็รอดูผลผลิตว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะครับ เหมือนนาดำเลยนะครับ ดูครับกอใหญ่ๆเลย ครับเดี๋ยวคลิปหน้า ถ้าเกิดได้มีโอกาสทำก็จะทำให้ดูอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ขอบคุณครับ